สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจ Earth MG ทุกท่านนะครับ วันนี้เช่นเคยครับ เอิร์ธประจำอยู่ที่ศูนย์ MG กรุงเทพ สาขาลำลูกกาคลองสี่ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถไฟฟ้า ใช้คันแรกนะครับ หรือรถไฟฟ้าที่ระบบไม่ยุ่งยากใช้งานง่าย เอิร์ธขอแนะนำเลยครับ คันนี้เป็น MG EP Plus ครับ คันนี้มาพร้อมส่วนลด 100,000 บาทครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 671,000 บาท ในตัวของคันนี้นะครับเป็นรถแนวครอบครัวสเตชันวากอนอเนกประสงค์ครับ ถ้าอยากได้รถที่ราคาไม่แพงแล้วก็มีความอเนกประสงค์คือใช้งานง่าย ก็จะเป็นเจ้า EP Plus คันนี้นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมแรงม้านะครับ 163 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 260 แรงบิดนะครับ ด้านที่จุดชาร์จด้านหน้านะครับ จุดชาร์จจะอยู่ทางด้านหน้าครับ จะรองรับทั้ง AC และ DC ครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด4สี ก็มีสีขาว สีเทา สีแดง และสีดำ ด้านหน้าตัวรถก็ออกแบบมา มีความเป็น EV ครับ ก็มีความเป็นแบบ เรียบหรู ในส่วนของด้านข้างนะครับ เริ่มที่ล้อครับล้อนะครับ ให้มาขนาด 16 นิ้วครับ เป็นล้ออัลลอยครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ครับ Ecopia ครับ ราคานี้ได้ยาง Bridgestone เลยนะครับ ขึ้นมาทางด้านบนครับ ตัวของรถนะครับ ก็ด้านข้างจะมีให้มาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีในส่วนของราวหลังคาครับ ก็คือรองรับน้ำหนักได้ 75-80 กิโลครับ เหมาะกับพวกสายแคมปิ้ง คืออยากหรือว่าจะแบกบรรทุกของอะไรก็ได้ครับ ต่อมานะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับดีไซน์ตัวของตัวรถประมาณนี้ครับ ไฟเบรกอยู่ทางด้านบนครับดวงที่ 3 แล้วก็ตัวของที่มีที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวของโลโก้ MG จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ตัดกับตัวของสีออกเงินโครเมียมครับ ครับ แล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์ 2 จุด โอเค เดี๋ยวดูกัน ภายในห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างครับ ก็คือสามารถบรรทุกของได้เยอะเลย ก็ตัวข้างในก็จะมีมาพร้อมกับที่บัง สัมภาระนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถวางของได้ เล็กน้อยก็คือประมาณ 10 15 ประมาณนี้ครับ ซึ่งมันจะดึงได้มา แต่ตอนแรกผมถอดไปให้แล้ว เพื่อว่าจะให้ดูเวลาพับเบาะว่ามันสามารถขนของได้เยอะหรือเปล่า โอเค ในตัวของ MG EP Plus นะครับ ถ้าซื้อกับเอิร์ธนะครับ เอิร์ธก็จะแถมในส่วนของ Home Charger ครับ Home Charger พร้อมฟรีค่าติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีในส่วนของ สายชาร์จฉุกเฉิน สายชาร์จฉุกเฉินก็มีให้กับตัวรถ ค่อนข้างที่จะกว้างครับตัว ภายในเนี่ยลูกค้าท่านใดที่อยากจะออกรถแล้วแบบว่าใช้งานบรรทุกอะไรพวกนี้ด้วย บรรทุกของหรือว่าขนของเนี่ยครับ ก็คือสามารถบรรทุกของได้เลย แต่เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูว่ามันจะกว้างแล้วก็จุของได้เยอะแค่ไหน เบาะพับได้ 60-40 นะครับ โอเคครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ สามารถพับได้ 60-40 นะครับ ก็คือสามารถเพิ่มพื้นที่สัมภาระให้ได้เยอะอีกมากๆเลย ซึ่งปกติเบาะมันสามารถถอดได้นะครับ ให้มันเรียบไปได้เลย แต่เบื้องต้นผมจะพับประมาณนี้ไว้ให้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันภายในครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในตัวเจ้า MG EP Plus แล้วนะครับ ก็คือว่า อย่างที่ลูกค้าเห็นครับ ก็คือภายในโดยรวมแล้วดูกว้างขวางครับ นั่งสบาย เป็นตัวเบาะที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเป็นเบาะหนัง เดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวครับ นี่ ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ตัวของคอนโซลด้านหน้าก็มาพร้อมกับเป็นหนังเหมือนกันครับ แล้วก็มีในส่วนของลวดลายครับที่เป็นลายตาราง เพิ่มความเรียบหรูหรูหรา ให้กับตัวรถครับ อย่างที่ผมชี้แจงไปเลยว่าตัวของ EP Plus เนี่ยมันเป็นระบบที่ค่อนข้างที่ใช้งานง่ายครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็ให้มาเป็นขนาด 7 นิ้วครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ระบบคำสั่งโหมดการขับขี่ต่างๆครับ สามารถปรับที่คอนโซลกลางได้เลย ก็คือปรับเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ ตรงในส่วนของโหมดครับ โหมดมีทั้งหมด 3 โหมดครับ มี Eco Normal Sport ครับ แล้วก็ตัวของคืนพลังงานแบตเตอรี่ มีทั้งหมด 3 ระดับ ปรับตรงนี้ได้เลย คือไม่ต้องมายุ่งกับหน้าจอ ค่อนข้างที่ใช้งานง่ายครับ ระบบคำสั่งต่างๆนะครับจะส่วนมากจะอยู่ทางที่คอนโซลเป็นหลักครับ เกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ สามารถหมุนได้ครับ เวลาเข้าเบรก เราเหยียบเบรกเราก็ใช้วิธีการหมุน เหมือนรถทั่วไป นี่ประมาณนี้ แล้วกด จอดก็เวลากดจอดก็กดตัว P ครับ ในส่วนของแอร์ปรับอากาศต่างๆ สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยครับ ก็นี่จะเป็นในส่วนของช่อง USB แล้วก็ 2 จุด Type C 1 จุดครับ โดยรวมแล้ว แล้วก็มาในส่วนของตัวของ เบรกมือไฟฟ้าก็อยู่ทางด้านนี้ครับ แล้วก็เบรกออโต้โฮ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเพราะว่าผมยังไม่ได้คาดเข็มขัด ครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วตรงนี้ให้มาอีก 2 จุดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของช่องตรงกลางเนี้ยใส่ของได้อีกประมาณเล็กน้อย โดยรวมแล้วครับก็คือคันนี้ ใช้งานง่ายครับ ระบบไม่เยอะมาก แล้วก็การขับขี่ต่างๆ ค่อนข้างที่จะง่าย ถ้าลูกค้าอยากได้รถที่ระบบไม่เยอะ ไม่ต้องมายุ่งกับหน้าจออะไรเป็นหลัก ปรับตรงคอนโซลกลางได้เลยคันนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ดีไซน์ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วครับ พวงมาลัยต่างๆพวงมาลัยก็เป็น multifunction ครับ โอเคครับ ด้านหน้าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชม ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ห้องผู้โดยสารตอนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรวมนะครับ ห้องผู้โดยสารดีไซน์มาค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วครับ ก็คือ ส่วนตัวผมนะครับสูง 184 ครับ ก็คือช่วง headroom และ legroom ผมมองว่ามันก็พอดี ไม่ได้แคบหรือว่าอึดอัดจนเกินไปครับ เบาะที่เขาให้มาก็เป็นเบาะหนังครับ เบาะหนัง แล้วก็เดินได้ตะเข็บสีขาวครับ แล้วก็ให้ที่ราวจับ มาทั้งหมด 3ตำแหน่งครับ อย่างนี้เลย แล้วก็เบาะของตัวนี้ครับ สามารถ มีที่พักแขนด้วย แล้วก็มีในส่วนของช่องวางแก้วที่เขาให้มาอีก 2ตำแหน่ง ครับ แล้วก็มีในส่วนของด้านล่างนะครับ เขาก็ให้มาในส่วนของช่องแอร์ครับ ด้านหลัง แบบนี้เลย คืออย่างที่ผมบอกเลยตัวนี้ก็คือว่าในราคาที่ 671,000 บาทกับราคานี้กับดีไซน์รถที่เขาให้มาแบบนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มถ้าลูกค้าชื่นชอบรถที่แบบใช้งานง่าย ไม่ต้องคำสั่งอะไรเยอะแยะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า MG EP Plus ครับ รถไฟฟ้า 100%ครับ ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งไกลสูงสุด 380 กิโลเมตรนะครับ กับราคาพิเศษตอนนี้ครับ 671,000 บาท ลูกค้าชื่นชอบกันไหมครับ หรือตอนนี้นะครับ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรฟรีดาวน์นะครับเอิร์ธก็สามารถจัดให้ได้ครับ และพิเศษนะครับ ซื้อกับเอิร์ธจองเอิร์ธวันนี้นะครับเอิร์ธแถมให้เลยครับ ชุดแต่งรอบคันครับ หรือประตูท้ายไฟฟ้า หรืออยากได้แคมเปญโปรโมชั่นประมาณไหน ลองทักมาสอบถามโทรคุยกับเอิร์ธได้นะครับ และช่องทางการติดต่อเอิร์ธนะครับ เบอร์โทร 092-570-5021 หรือติดตามทางช่องเพจด้านล่างได้เลยครับ และคลิปหน้าเอิร์ธจะพามารีวิวรถรุ่นอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยนะครับ วันนี้เอิร์ธขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ